หมอบอยู่นะครับ นี่นะครับหนู ครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับก็นี่ก็เช้าแล้วครับ ก็บรรยากาศตอนเช้าครับ มืดๆมัวๆครับ มีดวงจันทร์พร้อมครับ สดใสครับ ท้องฟ้าครับเวลาประมาณ6 โมงเช้าครับ มายามกับดักหนูนะครับเนี่ยเมื่อวานนะครับที่เฮา ได้ใส่นะครับ เป็นเหยื่อ หอยแมลงภู่ตากแห้งนะครับโลละ500 บาทนะครับผลสิเป็นจั่งใดนะครับผมดักไว้ประมาณ20หลังครับ เป็นการทดลองเหยื่อนะครับ ก็มารับชมกันเลยครับ หลังแรกก็เรียบร้อยครับคือเก่านะครับเรียบร้อยนี่คือ บ่ถือคือเก่าครับ ลองมาหลายเหยื่อแล้วครับตรงนี้ก็ โอ้ ไล่บ่เบิดดอกครับเหยื่อก็มีทั้งเหยื่อปู เหยื่อหอยนะครับเหยื่อ ข้าวคลุกเหยื่อมัน เหยื่อข้าวโพดนะครับ ที่ผมไล่มานี่ลองเบิดแล้วครับ สำหรับไม้นี่ บ่เป็นผลสำเร็จครับ มื้อนี้จะเป็นเหยื่อ หอยแมลงภู่ตากแห้งนะครับ เคยลองหอยขมแล้วครับมันบ่ถูกนะครับ ก็ยามกันเร็วๆไปเลยครับมื้อนี้ ก็ยังบ่มีโตนะครับหลังนี้ ก็ยังคือเก่านะครับ ก็น่าแปลกใจครับ หนูนี่ผมว่าหลายแล้วครับ เดี๋ยวเก็บแป๊บนึงครับ ครับก็มี FC หลายท่านแนะนำมานะครับให้เอาเหยื่อข้าวจี่นะครับให้เอาเหยื่ออ้อยเบิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวสิลองในมื้อหน้าครับ บาง FC บางท่านก็บอกให้เอาหญ้าคานี่ล่ะครับหญ้าที่หนูมักกินเนี่ยครับ มาลองเบิ่งนะครับเพราะว่าผมเอาเหยื่อหยังมาดักหลายอย่างแล้วมันบ่ถืกนะครับ เนี่ยครับก็คือเก่าอยู่ครับ ถามว่าหมายนี้มีหนูบ่ก็ 100% ครับมีแน่นอนนะครับเพราะว่าทางหนูมันหลายนะครับ ก็บ่รู้ว่าหนูกินหยังนะครับ ปัญหาครับ ขอเคลียร์กันครับ หลังจากที่เบิ่งมาประมาณ 7-8 หลังแล้วครับก็ยังคือเก่าครับเป็นการฟ้าวนะครับ บ่มีหนูมากินเหยื่อของเราเลยนะครับ ครับหลังนี้ขนาดดักไปปากหู้ยังบ่มากินอยู่ครับ เนี่ยครับปากหู้หนูครับผมดักไว้ตรงนี้นะครับ ก็ยังบ่มีหนูมาแตะนะครับ ก็ถือว่า โอ้ก็เดาใจยากครับสำหรับหนูหมายนี้นะครับเป็นหมายที่ น่าจะเป็นหมายที่เอาโตหนูยากที่สุดแล้วครับ เพราะเขาลองหลายเหยื่อแล้วมันก็บ่ถือครับ ทั้งที่หนูมีแน่นอนครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับเคลียร์กัน เนี่ยครับเห็นไหมคือเก่าครับ แล้วถ้าเกิดผมมีโอกาสได้กลับบ้านนะครับเป็นวันหยุดวันหยังเดี๋ยวสิไปเอา ลวดนะครับกับดักลวดมาลองเบิ่งนะครับเป็น กับดักลวดเสียบเฮานี่แหละครับ จะเปลี่ยนอุปกรณ์ ใหม่นะครับ เพราะอุปกรณ์นี้ เหยื่อนี่สำหรับหมายนี้มันบ่ได้ผลครับ ลองมา6เหยื่อแล้วครับอยู่นี่5-6เหยื่อแล้วครับก็คือเก่าครับ ได้ตัวหนึ่งได้2ตัวจังซี้นะครับ นี่ครับคือเก่าทุกหลังครับ ครับการดักของผมผมก็มาดักหม้องเก่า ทุกครั้งนะครับ หม้องเก่าทุกครั้งหมายความว่าที่ผมมาดักทุกครั้งผมจะดักที่จุดเดิมนะครับ จุดเดิมๆบ่ได้เปลี่ยนหมายนะครับบ่ได้เปลี่ยนตำแหน่งเลยล่ะครับ ก็ ข้อที่ว่าหนูตื่นกับดักนี่ผมก็บ่รู้นะครับผมว่า น่าจะบ่ได้น่าจะบ่แม่นนะครับเพราะว่าหนูบ่น่าตื่นนะครับ เพราะว่าเราดักแต่หมายเดิมอะครับ เราบ่ได้ย้ายเลยนะครับ แต่ว่าเหตุผลใดนะครับมันก็คือเก่าอะครับมันบ่ถูกอะครับ หลายๆส่วนประกอบกันล่ะครับ ส่วนหลักก็น่าจะเป็นเหยื่อครับ เดี๋ยวสิทยอยเอาเหยื่อมา ใส่นะครับตาม FC แนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวจี่เป็น มันสำปะหลังเป็นข้าวเม่านะครับ เดี๋ยวจะกางลิสต์รายชื่อ FC ที่แนะนำมาให้เบิ่งนะครับรอบหน้านะครับ ว่ามี FC คนใดแน่นะครับแนะนำกันมานะครับ โอ้จะล่มครับจะล่ม ครับก็ใกล้เบิดแล้วครับ ก็ดักไว้นี่ มีแต่หมายดีๆนะครับมีแต่ฮอยที่มีทางหนูทั้งนั้นแหละครับ แต่ละฮอยที่หนู มาหากินนี่ก็มันก็ชัดเจนนะครับ เพราะว่าหนูบ่ติดนะครับหนูไม่กินเหยื่อที่เราเอามานะครับ ก็ต้องลองเปลี่ยนวิธีครับบ่เปลี่ยนวิธีก็เปลี่ยนหมายบ่เปลี่ยนหมายก็เปลี่ยนเหยื่อครับ ในการหาครั้งต่อไปมื้อนี้หมอกหลายครับ แต่เนี่ยค่าเปียกเลยครับ ตัวโอ้ยมีโตครับ FC มีโตนะครับหลังนี้ นี่นะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับ หมอบอยู่นะครับ นี่นะครับหนู โอ้สำเร็จครับเหยื่อหอย เป็นหนูพุกเล็กนะครับใส่กลางๆครับ นี่ครับ นี่ครับ กับเหยื่อหอยแมลงภู่ตากแห้งโลละ500 บาทนะครับ อย่ามาเป็น10หรอกครับพึ่งไหนตัวเดียว ยามต่อครับก็ถือว่ามีโตนะครับ เขาเรียกว่าสำเร็จหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับเพราะว่ามันได้แค่ตัวเดียว ยามต่อไปครับ เนี่ยหลังนี้ทำเลดีครับบ่ถือครับ นะครับหมายดีนะครับ ขออนุญาตเก็บกับดักครับ ก็สิลองหมายนี้กันต่อนะครับแนวโน้มเพราะว่า มันมี หลายเหยื่ออยู่ครับที่ผมบ่ทันได้ลองให้ครับ ทุกท่านได้เบิ่งอะครับ ตามที่แนะนำมานะครับเราก็ต้องมาลองให้กันเบิ่งครับ นำไปใช้ประโยชน์ได้ครับ ถ้าเกิดเหยื่อมันใช้ได้นะครับก็ไปดักตามบ้านตาม ทำเลของ ท่านได้เลยนะครับ เหยื่อไหนดีนะครับเป็นการรีวิวให้กันเบิ่งนะครับ จะ เหลืออยู่สองหลังครับ เหยื่อหอยนะครับ คือเก่าครับหลังนี้ มีแต่ทำเลดีๆนะครับมีแต่หมายดีๆเลย เนี่ยครับ มีแต่ฮอยหนูใหม่ๆทั้งนั้นแหละครับ แค่บ่ค่อยกินเหยื่อครับ เดี๋ยวเคลียร์กับดักแป๊บนึงครับ ครับหมอกหลายครับก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือเป็นการสรุปผลนะครับหอยยังอยู่เลยครับ เนี่ยครับ เหยื่อหอยแมลงภู่ตากแห้งนะครับโลละ500 บาทครับใส่ไว้ประมาณ20หลังครับ ผลก็คือ1แต้มนะครับ กับหมายที่ ปลาหยาค่านะครับเนี่ยครับ ปลาหยาค่า ซึ่งหนูหลายนะครับร่องรอยนะครับ แต่ติดตัวเดียวนะครับ ก็บ่รู้ด้วยเหตุผลใดครับ แต่เฮาก็ได้มาตัวหนึ่งครับนี่ นะครับ หมายป่ายาคานะครับ ก็ขอบคุณ FC ที่แนะนำมานะครับสำหรับเหยื่อนะครับมื้อหลังเราจะมาลองเหยื่อ ใหม่ๆให้ได้เบิ่งกันครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็คงสิลำลากันก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับอยู่ดีมีแรงทุกคนนะครับต้นนะครับดวงจันทร์ครับ